ครับสวัสดีครับผมท็อปคนผจญภัยครับพบกันอีกแล้วครับ ในคลิปลาดตระเวนครับมื้อนี้ แผนการเดินหนึ่งคืนสองวันคือเก่าครับไฟนี้เขาสิเดินเบาๆกันนะครับท่านไอ้เงาครับพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าช่วงนี้เดินไทยให้เบิ้งเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือเดิน แผนการเดิน ป้องกันและปราบปราม การล่าสัตว์และทำใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวในเบิ้งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ สมาชิกมื้อนี้ก็สิบ่หลายเป็นคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอธิบายฟังดอกว่าเป็นหยังคือบ่หลายคือเก่า คือมามื้อนี้มาสี่คนครับมื้อนี้ รวมกับผมนำ นี่ครับ ไป เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับ พี่น้องยามมาได้สักพักก็ เมื่อยเอากัน ก็สิ เดี๋ยวพักไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ลาดตระเวน เชิงป้องกันและปราบปราม การล่าสัตว์และเห็ดใหม่ครับ อันนี้สมาชิกใหม่เฮาทางซ้าย
สวัสดีครับ
เมงซี
ฝากกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวช่วงที่เขาพันคลายรีแลกช่วงพักเดี๋ยวสิอธิบายฟังว่ามื้อนี้เป็นหยังคือได้ขึ้นมาหน่อยคนพวก เอ ไอ ไปใช้เบิดเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ
เก้านาทีนะ
ครับหลังจากที่เขาพักแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ก็ออกเดินทางต่อเลย พอดีฝนมาครับ ฝนดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเมืองจันทน์มาเผื่อฝนเลยเทีย ไป นะครับ พักอีกรอบครับ ดันเนินกัน อยู่แอ่งแม่งนี่ครับระดับสายตาเนาะ นะครับ นี่ครับความชันของเขา
ความฉันของฉันรักเธอ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ ดีไหม
โอ้ยสบายสบายอากาศเย็นครับ
<laughs> ฝนดีแต่ไหน <laughs> กดไลค์
ไลค์กดสับตะไคร้เด้อพี่น้อง
<laughs> ครับเบิ่งกันไปยาวๆครับมื้อนี้ คลิปคือเก่าแหละครับเดิมเติมซ้ำๆครับพี่น้องไปเปียกเบิดแล้วตอนนี้เปียกทุกคน เปียก ครับพี่น้องเปียกมันยอด แต่ละคนทั้งฝนครับ พักอีกรอบ
เมื่อยแหงคักครับพี่น้อง
เมื่อยแฮงคักครับพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้เบาเก่งครับมีคนเบาเก่งบ่ลากันที่ไหนบ่รู้ ครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้เฮาหาหม่องพักเที่ยงอยู่เดี๋ยวจะพักสิพักเที่ยงพักเที่ยงเราลุยออกเดินทางต่อหาที่พักปลูกเป้ปลูกเป้ตั้งแคมป์นะครับ เดิมๆแล้วครับไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ครับเฮาก็ ช่วงนี้ก็พักเที่ยงแล้วครับพี่น้องบรรยากาศเดิมๆครับ
ข่าวครับ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> นี่ครับกินข้าว
มาส้มมาส้ม
<laughs> มาครับบัดนี้พักเที่ยงข้างในเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับมากินข้าวน้ำกันครับ นะครับ ครับหลังจากห้องกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับพี่น้องมัน ออกเดินทางต่อเลยครับเดี๋ยวเป็นฟ้าเป็นฝนมาสิลำบากครับ เพราะว่าก็ค่อนใบกว่าๆแล้วไปทำกันเรื่อยๆครับ ครับยางมาได้สักพักหนึ่งพี่น้องเพราะ
ขายไปไหนพี่บู
การยางของมือนี้เนาะก็คือการยางป้องกันและปราบปรามการลักลอบล่าสัตว์และทำไม้พี่น้อง เขาก็เลยแบบต้องหาหม่องซุ่มกันนะครับ หม่องซุ่มเขาเอาอยู่หม่องใกล้แหล่งแหล่งน้ำที่สุดแหล่งน้ำที่สุดนะ นี่ทำได้หม่องน้อย เดี๋ยวค่อยผูก เปผูกไฟชี
เดินมาถึงไม่งงไงกินข้าว
ครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องไม่ได้หันมาสิพัก มาไปหม่องพักกันนี่ก็เลยว่ามันเป็นเหมาะมันมันจะออกแนวโล่งจังน้อยพุ่น เพราะว่ากาสีซุ่มสีหยังน้ำนะครับเดี๋ยวก็สิ เดี๋ยว ไปเบิ้งย่างขึ้นไปเบิ้งอีกจังน้อยครับ เดี๋ยวตีขึ้นตามแนวน้ำนี่ไปจังน้อย น้ำ ตีเบิ้งไปจังน้อยหาที่มันบ่โล่งที่เป็นหุบๆซ่อนๆตัวได้แน่ ครับเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันไปเรื่อยๆ ครับเบิ่งสภาพรถครับอันนี้ แต่ละคน ครับ เพราะว่าหมองว่าหนึ่งหันมันเป็นที่โล่งแจ้งเนาะครับก็เลยสิเปลี่ยนหมองนอนไหมเพราะว่าสิดักสุ่มดักหยังอยู่ แผนการเดินเขา ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับอยู่ต้นหนาโอ้ยทาง นี่ครับเป็นพ้อง ไปย่างไปเบิ่งกันน่าจะบ่ไกลแล้วครับ อาจจะใกล้ๆนี่แหละ
ตอนเที่ยง
ไปเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวหอดหมองพักเดี๋ยวบอกอีกเทื่อ ครับ สิได้อัปเดตเวลาให้เบิ่งครับ ไป ครับหลังจากที่เขาดันมาเมื่อครั้งนะพี่น้องนี่แหละ มันจะสวยมากเพราะว่ามีทานน้ำเนี่ยครับ จะหาเห็ดมังอยู่มังเซ้ากันแล้วครับ เดี๋ยวในผมกลางเปกลางไฟชีดกันนะครับเดี๋ยวฝนมาสิยุ่งอีก ในเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับ ครับหลังจากที่เขามาหอดหมองอยู่หมองพักนะครับพากันกลางเต็นท์กลางเปผมไปแล้วครับนี่วันนี้ผมนอนเต็นท์นี่ครับ นี่แหละ นี่ครับ กำลังก่อไฟกัน นะครับ กำลังจุดไฟ หุงข้าวกัน ครับแม่น้องครับ
เฮ้ยแก๊สมันจะดับไปเนี่ย
กำลังพากันประกอบอาหาร
แต่บอกว่าจ๊อบ
นี่สิมีต้มยำแน่
จ๊อบเตาแก๊สยัง
จุดละ
ไฟอยู่แต่ไม่ได้หนีหรอก
นั่นแหละก็นี่แหละพี่น้องก็เลย อธิบายว่าเป็นหยังคือหยังกันอยู่สี่นายก็คืออ้ายผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปธุระอีกสองคนหนึ่งก็ ในช่วง มีปีงบประมาณใหม่ครับก็กระจายกำลังกันไปซอยหน่วยพิทักษ์อุทยาน ก็เลยกระจายไปสองก็เลยยังอยู่ห้านายครับ นี่แหละก็เลย ห้านายก็ เหลือเฟือครับเหมือน มามาตรฐานคือเก่า นั่นแหละครับที่ได้อธิบายฟังว่านี่แหละยังช่วยเหลือน้อยลงกับ ออกไปซอยน้ำออกไปซอยหน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำครับ นี่แหละ เบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้กำลังประกอบอาหารคือเก่า ครับบรรยากาศหลังจากที่เอาเห็ดกับข้าวกับน้ำแล้วนะครับปัจจุบันนี้ มาบรรยากาศเก่าล้อมวง
มาครับพี่น้องหาข้าวหาปลามานำกัน
ล้อมวงกันกินข้าวครับนี่แหละครับ ทีมงานเขา นี่ครับบรรยากาศเดิมๆครับ มันบ่ชิน
กินข้าวด้วยกัน
มื้อนี้สิกินข้าวมืดแน่เลยครับประกอบอาหารเสร็จค่ำแน่ เดี๋ยวจังไหนก็เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับตอนนอนเรามื้ออื่นก็เริ่มงานต่อ นี่สิแหละครับเรื่อยๆไป น้ำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปที่นี่ เราขึ้นเปนอนเปไผเปมันแล้วครับ นี่ครับ นั่นแหละครับไปที่นี่ มื้ออื่นเช้าครับพอกันลุยงานต่อจังไหนครับฝันดีครับ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้ นี่แหละตื่นล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ประกอบอาหารเหมือนกันครับเมนูเฮามื้อนี้ ไข่เจียว กับสิเฮ็ด ไอ้ ผัดพริกแกงไก่ นะครับเมนูยามเช้าๆเฮา ได้กินข้าวนำกันครับ นี่เบิ่งมันสิไหม้ <laughs> เอาซะนี่แหละครับ สุกแล้วล่ะ เขาเก็บของเรียบร้อยแล้วครับของเช้ามื้อนี้ นะครับ ลงตรงเคลียร์มาแล้วครับออกเดินทางต่อครับพี่น้องมันไปลงน้ำกันยาวๆฝนมาแล้วครับพี่น้อง ไป ครับ คือเกายางมาเลยสักพัก เมื่อยเอาเรื่อง นั่งพักก่อนครับ บรรยากาศมื้อนี้ ล่ะเออ เห็บก็เพียบฝนก็ตก เฮ้ย ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้เพิ่มกันอีกไปยาวๆ ครับเราออกเดินทางต่อนะครับประเทศนี้ อยากได้พักเหนื่อยแล้ว เหนื่อยทุกคนครับมื้อนี้แย่เลยเลย ไปเรื่อยๆใกล้ทะลุแล้ว ครับมื้อนี้ก็ ย่างลงฮอดที่หมายแล้วนะครับก็นี่แหละจุดมุ่งหมายเฮา ก็เสร็จภารกิจไปอย่างดีครับมื้อนี้ปลอดภัยทุกนายครับกับภารกิจ ป้องกันลาดตระเวน ป้องกันการล่าสัตว์กับบุกรุกป่าการทำใหม่เนาะครับเนาะ แล้วขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องฝนแห้งครับขอบคุณครับ